ไม่ได้ตะแคงเลย ครับ GX อ่ะ หมดหน้าเกี่ยวแล้วก็ได้เวลากลับแล้วครับพี่น้อง ตัวแรงครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการเอารถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ครับ นี่ครับ มาจอดรอแล้วครับ เพื่อจะกลับบ้านครับผม นี่ครับ เอาตัวนี้มาส่งเนาะ เทรลเลอร์ก็เป็นอีซูซุครับ GXZ 360 ครับ
เอาไปไหนขึ้นมา อันนี้เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวรอก่อน
เหินจัดคอนโทรลอะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาทั่วไอเทรลเลอร์คันนั้น เดี๋ยวไปเอาอีกคันหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวคันนี้ขึ้นข้างหลังครับผม นู่นครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวรออีกคันนึงครับ นี่ครับ กลับมารับอีกคันแล้วครับ โอ้โห สอเก้าหน้าครับ อีซูซุ คนขับบอกว่าน่าจะเกิดก่อนคนขับครับคันนี้ <laughs> โอ้โห เท่จริงๆครับ หาดูยากนะครับตัวนี้ <laughs> อื้อหือ อ่ะ โอเค อันนี้ตัวแรงไหมครับเนี่ย ใช่ไหม ตัวนี้ก็ตัวแรงเนาะ นะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ไปอีกคันนึงครับ แล้วก็จะเอาคันนี้ขึ้นข้างหน้าเทรลเลอร์เนาะ เนี่ยฉายาตัวแรงครับ เนี่ยฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้โห ชอบจริงๆเสียงคันนี้ อ้าวถอยกลับบ้านเราลูก ถอยมาครับถอยมา มีรูดนิดหน่อยครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับทีมงานมาทั้งหมด 5-6 คนครับ บอกว่าคิดถึงบ้านหมดแล้วครับ <laughs> จากบ้านมานานครับผม <laughs> เดินทางปลอดภัย นี่ครับ เห็นอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับ ระบบเนี่ย เห็นไหมครับไฮดรอลิกนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โหสุดยอดครับ บายเพื่อนรออยู่ เนี่ยโชว์ไฟครับโชว์ไฟ <laughs> เจ้าช้างไวไฟครับเกษตรพัฒนาครับ ครับถึงแล้วครับ <coughs> อ๋อขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ เลยครับไปเลย
เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง
โอเคครับผม
พี่เอาใครน่ะ
ครับ ทีมงานก็แถวหมู่บ้านก็มาเพิ่มครับผม มาส่งเจ้าช้างสองตัวนี้กลับบ้านครับ แล้วก็ทีมงานก็จะกลับพรุ่งนี้ครับผม เริ่มต้นตี 5 ครับ ถ้าจะจับตั้งด่านก็ตั้งรอเลยนะครับ
เจอทุกคน
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรงขึ้นครับ ไปเล่นตะแคงอะไร ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเศษๆ ครับผม <laughs> เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวครับ ฟ้าก็มืดเร็วไปนิดนึงครับ ไปกลับบ้านลูกเรา โอ้ย เจ้าช้างเล่นเกี่ยวข้าวมาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ขึ้นตู้มาด้วยเลยครับ ไปไป มีมาก็ต้องมีกลับครับ กลับไปก็งานรอนะครับ เจ้าช้าง เพราะว่าแถวภาคกลางเขาทำนาปังรอแล้วครับ กลับไปก็ได้เกี่ยวข้าวเลยครับ งานเยอะครับ ปีละสามครั้งครับ ถ้าเป็นแถวภาคอีสานเราก็ปีหนึ่งทำครั้งเดียวครับ เพราะว่าระบบน้ำมันไม่ได้เหมือนแถวภาคกลางครับ โอ้ โอเคครับ นี่ครับ ทีมงานมาให้กำลังใจ เสื้อแดงนี่เถ้าแก่หกล้อนะครับเนี่ย <laughs> เลี้ยงวัวอีกเป็นร้อยครับ ลูกสาวสวยด้วยครับเนี่ย อันนี้โชเฟอร์แถวบ้านครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ <laughs> นี่ครับ ฤดูกาลนี้ก็มาขับให้ครับ โชเฟอร์แถวบ้านเราเนี่ยครับ เพราะว่าอันนี้จะจากกันด้วยการขับรถขึ้นครับ เพื่อส่งเจ้าช้างกลับบ้านครับผม ฤดูหน้าว่ากันใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เครื่องนี้เสียงคันนี้จะนิ่มๆ หน่อย โอ้ ยกล้อเลย โอ้โห ยอดครับ เทรลเลอร์คันใหญ่ๆ นี่เต็มเลยครับผม